โอ้โห โอ้ยมือโอ้โหตามไม่ทัน เข้าใจแล้วทำไมถึง9นี่คือใจดีแล้วนะเนี่ย เกมแอบใจดีแล้วนะ แต่ใส่เสียงเป๊ะเลยอ่ะ ติ้งตุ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 ง โอ้ฟิวเจอร์เล่นไม่ยากเกิน มาดูมือเต้น เป็นเกมที่เราเล่นไปแล้วใช้นิ้วเต้นไปได้ เอ้า มือลั่น โอ้ย อภินิหารมือ <coughs> มองไม่เห็น <laughs> มือบังเลนตัวเอง มาท่อนปีศาจมาแล้ว What the freak? เสือต้องหาถุงนิ้วมาเล่นแล้วล่ะเกมนี้ไม่งั้นเสือเล่นแล้ว ยาก แถมเล่นเจ็บนิ้วด้วยเมื่อกี้กดตรงนี้ใช่ป่ะแล้วมันลงร่องเนี้ยปึ๊บไปหนึ่งทีเจ็บนิ้ว